โอเค สวยสวยได้ฮะ ยังไม่โดน ก็โอเค ค่อยๆขึ้นครับ ค่อยขึ้นค่อยขึ้น ค่อยขึ้น อ่า ค่อยๆค่อยๆ ตามองลูกค่อยๆ ซ้าย ซ้ายยก ซ้ายยกไม้ ซ้ายยกมาค่อยๆ ไม่ต้องเร่งฮะ ไม่ อันนี้ อันนี้เร่งครับ อันนี้เร่งครับ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เอาจนกว่าให้โดนนะฮะ ใจเย็น อ่า ค่อยๆยก ค่อยๆดิ ค่อยๆ เห็นไหม เนี่ย ถ้าเราค่อยปุ๊บเนี่ย ถึง ถึงแม้ที่ท่าน ท่าน ท่านจะจับไม้ไม่ค่อย ไม่ค่อยเข้าวง แต่ว่ามันยังโดนเห็นไหมครับ อ่า ยกไม้ขึ้น ยกไม้ให้มันเป็น เนี่ย ให้มัน ให้มันสแควร์พื้น ครับผม อ่ะ ลมฝนมาละ โอเค นะ สาม ค่อยๆนะ ค่อยๆยกครับ ไม่ต้องเร่ง ไม่มีใครห้าม โอเค อ่ะ ตีให้หมดเลยครับ ตรงนี้ อืม ครับ เห็นไหม โดน ลูกนี้สวย เห็นไหมครับ คือ คือพยายามเอาซ้ายยก ซ้ายยก เออ อย่า อย่า อย่าเอาขวา อย่าเอาขวาตวัด ซ้าย ซ้ายขึ้น ซ้ายลง ค่อยๆ ซ้ายยก สวยงาม โอ้โห ตีให้หมดเลยครับ นั่นแหละ เห็นไหม ถ้าใจนิ่งๆ ไม่ต้อง ไม่ต้องกังวลครับ ไม่ต้องกลัวว่าตีไม่โดนซ้ายขึ้น ตามองลูกครับ ค่อยๆขึ้น โอเค สาม สี่ ค่อยๆ โอ้โห ลูกนี้ สองร้อย เอาแล้วเว้ย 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 ยกไม้ขึ้นหน่อย ให้มันสแควร์พื้น นั่นแหละครับผม ค่อยๆ ซ้ายค่อยๆ นะครับผม ว้าว สวยงาม ไม่เป็นไรครับ ไม่ต้อง ไม่ต้องเกร็ง ยกขึ้น ไม้สแควร์พื้นนิดนึง อ่า นั่นน่ะ นั่นแหละครับผม โอ้โหลูกนี้สวยงาม ตีให้หมดฮะตีให้หมด ไม้จะไปนั่นแหละครับอ่านะถูกต้อง ค่อยๆเห็นไหมครับเพราะเราเราไม่ต้องรีบ ซ้ายขึ้นซ้ายลง โอ้โหสวยครับ
ขออนุญาตสักครู่ครับ
จ้าเลยจ้า ครับผมถูกต้อง ว้าวสวยงามลูกนี้ ร้อยห้าสิบ เห็นไหมครับหมดเวลาโอเคเยี่ยมเยี่ยม